สวัสดีครับเพื่อนๆ สาย Bitcoin ฟรีทุกท่านนะครับ วันนี้ นานแล้วนะครับไม่ได้มาอัดคลิปนะครับ เพราะเพราะต้องทดลองเล่นแอปบางตัวก่อนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแอป สี่ แอปด้วยกันนะครับ แต่เป็นค่ายเดียวกันนะครับ สามารถ เอ่อ เอาคะแนนมันรวบรวมรวม เข้ามาเป็นก้อนเดียวกันเพื่อจะถอนทีเดียวนะครับ แอป เนี่ยนะครับ จะมีแอปตัวนี้ Free Bitcoin นะครับ ชื่อต้นคือ Free Bitcoin นะครับ จะมี สี่ ตัวนะครับ ผมเล่น สี่ ตัวนะครับดูตัวแรกก่อน นะครับ ตัวแรก Bitcoin Free Bitcoin Air Force นะครับ ก็คือเป็นเกี่ยวกับการ กดคลิกดูโฆษณาครับ นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีอยู่ สาม อัน คือให้เราดูโฆษณา สาม ตัว นะครับ สาม ตัวให้เสร็จ ตรงที่มันหมุนนั้นเน็ตผมช้านะครับตอนนี้ แล้วก็จะมีการสร้าง การกดรัวๆตรงนี้ครับ มันก็เป็นการเหมือนกับการสร้างเครื่องบินนะครับ มันก็จะเป็นแต้มแถมให้เรานะครับ กี่บิตคอยน์กี่กี่ satoshi ไปนะครับ นะครับ เคลมสามทับสามก็คือสามารถกดดูได้สามครั้ง แล้วตอนนี้ผมยังไม่ได้กดดูเลยนะครับ กดดูก็เหมือนกับดูโฆษณาทั่วไปครับ ตอนนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ข้างบนนี่รูปฟันเฟืองนี่จะเป็น โหมดของการแชร์ โหมดของเกม โหมดของ เรทนะครับ ของของตัวแอปตัวนี้นะครับ อันรูปที่เป็นตัวคนทางขวามือมุมขวามือนี่ก็คือเป็น ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ของ wallet ของเรานะครับ Bitcoin Wallet ของเรานะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ ให้ แอปตัวนี้โอนเงินโอนเงินไปให้เรา ตอนนี้ผมสะสมได้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ยี่สิบสี่ satoshi นะครับ ที่เข้าไปดูตรงนี้กันนะครับ นี่ก็จะบอกว่า คุณสามารถที่จะ กดได้ ถอนได้ตั้งแต่ หนึ่งแสน satoshi ขึ้นไปนะครับ ทุกๆวันนะครับวันเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาของต่างประเทศนะครับ ก็จะโอนเข้ากระเป๋า Bitcoin Wallet ของเรานะครับ แล้วก็มาดูกันว่า ของผมเนี่ย History นะครับ มันเบิกถอนได้จริงหรือเปล่าเนี่ยครับ ผมเบิกถอนมาตั้งแต่ เดือนมกราครับ ไล่ขึ้นมานะครับ ปีหนึ่งเจ็ดแล้วเนี่ย เดือนมกราวันที่สิบห้าวันที่เจ็ด นะครับ ไล่ลงมานะครับ สองหมื่น สองหมื่น สี่หมื่น สอง หมื่น สองหมื่น หนึ่งหมื่น นะครับ เอาตั้งแต่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะครับเนี่ยครับ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครั้งแล้วครับ ที่ที่ที่ถอนเข้ากระเป๋า wallet ของผมนะครับ อ่าแอปนี้ได้จริงนะครับนี่ครับตอนนี้ผมสะสมผมเล่นสี่ สี่ตัวครับสี่แอปก็สะสมได้ประมาณแสนแสนกว่า satoshi ละนะครับ ก็ง่ายๆครับก็คลิกดูเคมตรงนี้เลยนะครับ ออกมาเคมตรงนี้อ่าก็เป็นการดูโฆษณาครับ ดูโฆษณาให้จบนะครับแต่ถ้าโฆษณาเป็นภาพนิ่งนั้นก็สามารถกดกด back กลับไปได้นะครับแต่ถ้าเป็นวิดีโอนั่นก็คือต้องดูให้จบก่อนนะครับอย่างเงี้ยเป็นวิดีโอนะครับ สักครู่นะครับอ่าเสร็จแล้วเราก็กดมันจะมีตัวลูกศรเนี่ยครับสองกากบาทมุมแล้วแต่นะครับเราต้องต้องดูว่ามันอยู่ตรงมุมไหนนะครับตอนนี้อยู่มุมซ้ายบนนะครับก็กดปิดปุ๊บมันก็โชว์ขึ้นมานี่คุณสามารถคุณได้รับเหรียญ satoshi สี่สิบเอ็ดเหรียญ satoshi แล้วก็กดโอเคนะครับมันก็จะมีภาพนิ่งขึ้นมาให้ดูดูข้างล่างครับนะครับ no thank ก็คือกดออกไปเลยกดที่ no thank นะครับแล้วก็กดเรื่อยๆนะครับเหมือนกันถ้าจะเป็นถ้าเป็นด้านบนก็คือมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เราได้เงินรางวัลนะครับแม่เรากดกดรัวๆเลยรัวๆใช้นิ้วกดนะครับแล้วก็กดดูวิดีโอของเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างนี้เป็นภาพนิ่งนะครับภาพนิ่งอย่างเงี้ยเราก็กด back กลับไปได้เลยไม่ต้องรอให้ถึงครบสามสิบวิเราก็ได้เพิ่มมาอีกสิบ satoshi อย่างเงี้ยครับอันนี้ครับนะครับกด no thank ไปกดเคมนะครับเคมได้อีกสองนะครับไปนะครับนี่คือเป็นได้ยินไหมครับอ่าได้ยินอยู่นะครับอ่าวิดีโอเสร็จต้องดูวิดีโอเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นภาพภาพนิ่งขึ้นมานะครับรอแป๊บหนึ่ง <coughs> satoshi นี่ไม่ไม่ยากเลยนะครับเพราะเราเล่นผมจะแนะนำวิธีเล่นก็คือเราต้องเล่นหลายๆแอปนะครับแต่เป็นค่ายเดียวกันนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอันนี้คือแอปแรกนะครับโอเคครับนี้เราเสร็จแล้วปุ๊บก็มันก็จะบอกว่ามาสักสามสิบ สามสิบนาทีสมมุติเราเรากดเคมอีกอันนึงนะครับก็ก็ดูวิดีโอให้จบก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปไปดูแอปอื่นๆนะครับซึ่งซึ่งมันมันเชื่อมโยงหากันนะครับมันก็เลยทำให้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 หนึ่งแสน satoshi นะคือไม่ไม่ไม่นานนะครับก็ได้แล้วครับก็ต้องต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับกดนะไปปุ๊บสังเกตนะครับได้มาอีกแล้วครับสี่สิบสาม satoshi นะครับอ่าตอนนี้ก็คือเป็นภาพนิ่งก็กดกากบาทไปเลยครับตอนนี้มีอยู่ หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้า satoshi ของแอปนี้นะครับมันก็หมดละแล้วก็จะมีเวลารันเห็นไหมครับยี่สิบเก้านาทีเราก็กลับมาใหม่นะครับอ่าตอนนี้เราปิดไปเลยปิดปุ๊บเรามาเปิดอีกแอปหนึ่งนะครับอ่า แอปนี่ก็ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ เมื่อเมื่อกี้เรามีแสนแปดหมื่นกว่า satoshi ใช่ไหมครับ เรามาดูแอปตัวนี้มันจะตรงกันหรือเปล่า แอปหนึ่งครับ นะเหมือนกันเลยเข้ามาเหมือนกันรูปแบบเหมือนกันเห็นไหมครับ มันเมื่อเมื่อกี้เราก็ได้หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับ ก็เหมือนกันเราก็กด อันนี้เป็นยานอวกาศนะครับ ยิงยิงยานศัตรูเห็นไหมครับ กดต่อไปต่อไปปุ๊บก็ก็กดโอเค run run ไปปุ๊บมันก็มีวิดีโอขึ้นมา แล้วก็ได้เหรียญ satoshi นะครับ จะจะได้เยอะได้มากก็เขาก็สุ่มให้เราอีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้ค่าเงินของ Bitcoin ครับ Bitcoin บี ที ซี ครับก็สูงนะครับหนึ่งบิตหนึ่ง บี ที ซี เท่ากับประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วครับ สี่หมื่นสองพัน สี่หมื่นสามพัน แล้วณวันนี้นะครับณวันนี้วันที่ วันที่ เอ่อวันที่วันที่สิบ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับซึ่งซึ่ง ค่าของเงินตัวนี้เยอะนะครับอ่า เมื่อเสร็จแล้วก็มีกากบาทก็กดกากบาทไปปุ๊บ มันก็จะให้เหรียญ satoshi เรามาอ่าบางครั้งก็สิบบางครั้งก็ยี่สิบวันนี้เราได้สิบหกนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งอ่าก็ได้ไปแล้วก็ไปบวกเพิ่มกับตัวนี้นะครับก็เหมือนกันเหมือนกับแอปแรกนะครับเราก็กดเคลมให้เสร็จนะครับ ก็เหมือนกันก็ดูด้านในนะครับดูด้านในเราเป็นเท่าไหร่ history นะครับ history ของเรา โหลดช้าหน่อยนะครับมันก็จะมี ประวัติการเบิกถอนของผมนะครับ ซึ่ง ซึ่ง กดมาหลายครั้งแล้วครับ ถอนมาหลายครั้งแล้ว ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นนะครับ นะครับตอนนี้ผมจะมา แน่นอนครับเราต้องมีกระเป๋าบิตคอยน์ของเรานะครับนะครับที่อยู่ตรง ตรงเป็นรูปคนข้างบนขวามือนะครับแล้วก็ก๊อประวางใส่เข้าไปนะครับผมจะมีผมทำได้คลิปไว้แล้วนะครับว่าจะเอาก๊อปมายังไงนะครับให้ให้ย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วก็อ่ะทีนี้เราจะมาเบิกถอนได้เลยนะครับ อ่า มันจะมีอยู่สี่ตัวครับแนะนำก่อนมีสี่ตัวก็คือผมเล่นอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับสักครู่ครับ เล่นหลายอย่างครับผม <laughs> ได้เงินอะไรได้เงินเกมที่จริง เล่นเยอะนะครับแต่ก่อนนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาเล่นเกมอย่างนี้ดีกว่าได้เงินด้วยนะครับก็มีหนึ่งนะครับมีตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ตัวนะครับเป็นค่ายเดียวกันนะครับ ค่ายเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งซึ่ง เงินที่ได้ satoshi ที่ได้ก็จะเป็นรวมในก้อนเดียวกันนะครับอ่าตอนนี้ผมจะเบิกอ่าถอนให้ดูนะครับว่ามันเบิกได้จริงหรือเปล่านะครับ อ่าตัวนี้นะครับหนึ่งแสนแปดหมื่น ห้าพัน หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ กดเข้าไปนะครับ เมื่อก่อนก็ประมาณ หนึ่งหมื่น satoshi ก็ถอนได้ ตอนนี้มันขึ้นมาจาก หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ขึ้นมาแสนแล้วครับ แสนเราก็มีวิธีการที่จะเล่นหลาย ๆ แอปนะครับ ต่อต่อ สามสิบ นาทีมันก็บวกเพิ่มได้เยอะครับ เป็นเป็นพัน satoshi นะครับ ต่อครั้งก็เยอะนะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อย ๆ นะครับ อันนี้ผมจะกดถอนนะครับ วิธีกดถอนก็ pay out เหมือนเดิมนะครับ pay out ปุ๊บเข้าไป กดเข้าไปนะครับ มันก็จะโหลด Windows History ต้อง pay out สิครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ครับ กดออกไปละ ตอนนี้มันก็จะโอนเข้าไปที่กระเป๋า Bitcoin Wallet ของผมนะครับ นี่ เข้าไปแล้วนะครับ เราไปดูกันว่ามันเข้าจริงนะ จะกลายเป็นศูนย์แล้วครับตอนนี้ เห็นไหมครับ กลายเป็นศูนย์แล้ว กลายเป็นศูนย์แล้วปุ๊บ มาดูกันว่า
แฟนแล้วอ่ะ
แค่นี้เราก็จะได้เอ่อ
เดี๋ยวเราเข้าเครื่องรับได้
เข้ากระเป๋า Bitcoin Wallet นะครับ หนึ่งแสนกว่านะครับ ต้องรอเข้านะครับ น่าจะสี่ทุ่มวันนี้นะครับ น่าจะเข้าแล้วครับ นะครับ เป็นศูนย์นะครับ แอป แอปก่อนก็เป็นศูนย์แล้วว่า เพราะว่าเราเรากดถอนไปแล้วนะครับ นะครับ ดูข้างหลัง นี่ครับ นี่ครับ มันจะมีประวัติกันว่าตอนนี้กำลังรอเข้าเช็คว่าจะโอน โอนเข้ากระเป๋า อ่า Bitcoin Wallet ของเรานะครับ ก็มีรูปนาฬิกา ถ้าสมมติว่าเป็นรูปบวกนี่ก็คือมันโอนเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อันนี้เข้าชัวร์ครับ แอปนี้เข้าชัวร์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครทั้งทั้งทั้งสี่แอปไว้นะครับ เราเข้าไปเล่นกันนะครับ นะครับ มันก็จะสะสมแล้วก็เป็นยอดเดียวนะครับ เล่นง่ายครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้วครับ ก็คือแอปแอปสี่แอปนี่คือเป็น ก็คือ เป็นค่ายที่ที่จ่ายเงินจริง ๆ นะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ ได้เงินจริงๆว่าสายสำหรับสายฟรีทั้งหลายนะครับ ก็กดคลิกไปเสียเวลานิดหน่อยครับ แต่ว่าได้เงินจริง ๆ นะครับ แล้วก็เอาไปใช้จ่าย ใน โลกโซเชียลนะครับ ซื้อ เติมเงินเล่นเกม เติมเงินมือถือนะครับ ได้หมดนะครับ หรือว่าไปลงทุนต่อก็ได้นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีแอป ที่สามารถสร้างเงินได้นะครับ ก็จะมาลงไว้ให้ดูเพื่อนๆได้ดูนะครับ สู้ๆครับ สายบิตคอยฟรีนะครับ สวัสดีครับ